สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องป่ายใหญ่ห้างพบกันอีกแล้วกับเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์รัดรัดค่ะรัดรัดค่ะ โอ้ยแม่ค่ะ ลองค่ะลองเลยค่ะลองเลยอร่อยมาก มากินจุแซลมอนพี่น้องค่ะ อันนี้ไส้บีเขาอันนี้นะมากินจุจริงๆแล้วการกินจุมันต้องกินเนื้อดิบเนาะก็คือเนื้องัวพี่น้องค่ะแต่ว่าผู้ขากินบ่ได้ <laughs> ก็เลยมื้อนี้ก็เลยคิดว่าเอาแซลมอนมาเฮ็ดเป็นจุ อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มไอ้น้ำจิ้มแจ่วแบบเพียพี่น้องค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากินจุนะคะพี่น้องค่ะ บ่บอกหลายใหญ่ห่างพี่น้อง ว้าว พี่น้องขา มันคือจุ จุแซลมอน หืม ตากล้องอร่อยมาก พี่น้องขา มือนี้มีเรื่องเล่าอยู่แล้ว เรื่องเล่าคือหมายความว่า บอกความฝันมือนี้ มันคือจุแซลมอนพี่น้องขา จุแซลมอนแบบ ขม ขมเพียมัน แซลมอนก็แห้งๆเด้ช่วงเนี้ย ฝันว่า ไปเต้นงานบุญมือคืนเงื่อนภายนี่หรอ แต่ล่ำเดี๋ยวฟ้อนพร้อม หลังจากนั้นเพิ่นก็เอิ่นมาถวายเสาเอก มาถวายขนมหวานยัง พามเพิ่นเอิ่นฉันกับยายเลิม เพิ่นบอกว่าเฮือนเป็นเฮือนฉันพี่น้อง หวยงวดนี้สบไดมากซะหรอบอก ฮึ แต่เลขบ้านกับสามศูนย์หนึ่งเด้อ เลขบ้านสามศูนย์หนึ่งพี่น้องค่ะ อยากให้เธอดูอ่ะ โอ้ยแม่ค่ะ ลองค่ะลองเลยค่ะลองเลยอร่อยมาก มันคือจุแซลมอน ขอยอยากมันมากสามศูนย์กับเจ็ดศูนย์อยู่ หวยงวดนี้ หาซื้อไปเด้อผู้ใดอยากซื้อ กับเลขรถกับหาแปดเก้าสองพี่น้องขามันแซ่บ ตะกล่องกระยา ทุกคนค่ะห่อผัก เห็นไผ่คือกิน มันเป็นเจลเพียด้วยพี่น้องขาเจลขมๆอ่ะเออ อืม แซลมอนกับแพงแพงพี่น้องขาช่วงนี้ ถ้าเขิดเอา กินเนื้อบ่ได้ก็กินแซลมอนได้ เนื้อกินไม่ได้แต่ถ้าเนื้อแฟนกินได้นะ สนใจจีบได้โสด มันเลิศ อืม คลิปตกหนักว่าในเฮดยูบูม ต้องเอาตะกร้องมาตกน้ำ อืม ใครอยากเห็นตะกล้องตกน้ำหมิ่นมากเรื่องคลิปเนี่ย ทำคอมเมนต์เกินสามร้อยก็จะให้ตะกล้องตกน้ำตะกล้องหล่อมาก จะให้ตะกล้องถอดเสื้อแล้วตกน้ำหมิ่นเข้ามาเลยหรอบนี่เด้อ พี่น้องค่ะกินอยู่ถ่ายสวนกินอยู่บ้านเฮามันก็มีความสุขเนาะพี่น้อง บางคนก็ว่าก็กินตำบักหุ่ง มันง่ายนะพี่น้องค่ะ จ้ะจ้ากินอย่างเนี้ย แต่จุนี่เลิศ เป็นเหล้าเห็ดบังเดอร์ใส่เพียขมๆพี่น้องใส่บีมันน่ะนะเป็นขวดๆอ่ะ แซลมอนเราสดมากเพราะเราซื้อเป็นตัวแล้วก็แพงมากแต่เราก็ซื้อค่ะเพื่อลูกค้า แต่ขมแห้ง ขมบีมัน เมนูนี่บ่มีขายแล้วก็เฮ็ดกินอย่างเดียวเด้อ เดี๋ยวดูค่าสิมาถามอีกล่ะขอยขายจักบาทจักเบิด เนาะ อย่าลืมเด้อ ข่อยฝันดีอยู่ ซื้อเลขนำ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปตำบักหุ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊ต๊อกแต๊กนำเด้อ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้พี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนค่ะลูกค้าค่ะเราควรจะปิดเลยไหม โอเคเอาเป็นว่าเอาของที่มีอยู่หมดตู้เนาะหมดตู้ก็คือขายได้อีกห้าวันนะคะ อ่าโอเคนะคะเราต้องสู้ สู้เหมือนดูหมอลำนะเราต้องสู้โอเคอ่ะลูกอ่ะ อ่ะเราต้องสู้โอเคนะ